หนึ่งวันในวันพันแมนวันที่หนึ่งต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับใครอยากเข้ากลุ่ม หกสองศูนย์ ทัก Facebook อามาเรียขอเข้ากลุ่มได้ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงกับเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยยี่สิบ บอสกี้เล่นยาวๆยันลูกบวชครับเล่นยาวแค่ไหนก็บอกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้พี่ทุ่มทุนมากๆเพราะว่าเบื่อแล้วกับการเริ่มต้นใหม่ก็เลยจัดไปดินะอุดปากคนที่บอกว่าเราบิดหลายๆคนด้วยการจัดฟูบุกี้ฟูบุกี้สุดสวยของคุณกี้คนเดียวมาสู่ใน เอ ดี ของบอสกี้ผู้นี้แล้วครับเราเติมเอาฟูบุกิในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้โอ้โหไลฟ์สดตอนเช้าคนต้อนรับเยอะมากครับคนดูประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคนสดสดตาสีแดงแล้วก็เราก็เติมขั้นเทพแบบสดๆโชว์ไปครับขั้นเทพเนี่ยเติมฟูบุกินะครับเทิดแพ็คปกติสามร้อยสิบเก้าบาทใช่ไหมเราจะเสียกับขั้นเทพแค่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นให้เรากดซื้อแพ็คสิบแปดบาทอะประมาณสิบสองครั้งเราก็จะได้มาไว้ในครอบครองแล้วครับคือถูกมากและเติมปุ๊บเงินเข้าทันทีแต่ต้องบอกว่าพี่ไม่สามารถแปะลิงก์ขั้นเทพได้นะแต่น้องก็น่าจะรู้แหละวิธีการเติมขั้นเทพทำอย่างไรนั่นก็คือเข้าไปที่ Google พิมพ์ขั้นเทพแล้วก็เติมได้เลยครับวันพันแมนนะวิธีการเติมเคยทำคลิปให้ดูไว้แล้วนะเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ทั้งทีนะครับพี่ก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆคอมเมนต์ครับว่าขั้นเทพมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับพี่จะสุ่มแจกหนึ่งรางวัลจะได้พักคัมภีร์มูลค่าสามสิบเก้าบาทหรือพี่จะเติมให้เข้า ไอ ดี เลยนะสุ่มแจกคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวจะคัดเลือกจากคอมเมนต์จากคลิปนี้ครับตอนนี้ปั้นไม่สุดนะวันแรกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เลเวลยี่สิบห้าพี่คิดว่าวันนี้พี่น่าจะจบประมาณเลเวลยี่สิบหกกว่าๆไม่ยี่สิบเจ็ดนะครับเติมเงินเล็กน้อยเพื่อให้เรามีคอนเทนต์ทำมันจะได้มีสายสายวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่มันเล่นสนุกมีอะไรทำมากยิ่งขึ้นอย่างวันแรกเนี่ยก็จัดมาแล้วนะฟุบุกี้สังเกตว่าพี่จะไม่มีตัวตัวแดงในทีมเลยครับตอนนี้เป็นแค่ฟุบุกิตัวเดียวเป็นตัวแบกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า rate ตัวแดงสองร้อยยี่สิบตัวแดงอ่ะในเดือนต่อไปมันจะเป็นอะไรวันนี้วันที่สามสิบใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวาครับเราจะรู้ว่า rate ตัวแดงมันคืออะไรซึ่งเอ่อถ้าเกิดเราสุ่มวันนี้ไปอ่ะถ้าพรุ่งนี้มันมีตัวดีๆมาเนี่ยเราจะพลาดที่เริ่มเล่นหกสองศูนย์นะครับสุ่มวันนี้ในตู้ตัวแดงมันจะมีวัคซีนแมนโบร่างสองซึ่งก็แรงเหมือนกันและเห็นหลายคนนะในไลฟ์สดมาเช้าบอกว่าได้ง่ายมากๆครับพี่ผมสุ่มสิบใบผมสุ่มยี่สิบใบสี่สิบใบผมได้วัคซีนแมนแล้วโอเคมันโหดจริงน้องนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่ามันไม่มีอาวุธสามดาวและก็ตามข่าวที่เขาเล่าขานกันมาเขาบอกว่าเดือนต่อไปหรือว่าธันวาคมเนี่ยตัวที่จะเพิ่ม rate ในตู้ตัวแดงมันคือทัตสึมากิร่างสอง ที่มันจะวนมามันเก่งกับวัคซีนแมนครับเพราะว่ามันสามารถ combo ระเบิดสนามพลังแรงๆได้แบบแข็งโหดตึงอันตรายปู่บอมนี่คือมองข้ามไปเลยนะพอโล่กระจุยหมดนะครับไม่ว่าจะเจอวัคซีนแมนสองหรือว่าจะเจอทัตปู่บอมกระจายเราไม่ต้องเอาสองร้อยยี่สิบตัวแดงเพื่อเอาปู่บอมแล้วนะหรือว่า ปู่บอมก็ไม่สำคัญอีกเพราะว่าจักรพรรดิเด็กจะมาในเดือนกุมภาพันธ์อีกไม่นานครับเซิร์ฟเวอร์หกร้อยยี่สิบเราดองทันจักรพรรดิเด็ก ur ซึ่งเป็นตัว core meta ใหม่มันต้องเอาอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมเทพกลุ่มดาวของหมานะครับเอาอยู่แล้วครับทีนี้เนี่ยเออ เราก็พี่ไม่ได้บอกว่าห้ามสุ่มวัคซีนแมนตัวนี้นะ วัคซีนแมนตัวเนี้ยมันยังมีระยะเวลาอยู่อีกหนึ่งวันกับสิบแปดชั่วโมงนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้วันที่สองของเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยน้องก็ยังสามารถสุ่มวัคซีนแมนได้ทันเพียงแต่ว่าข้อแนะนำอยากให้เก็บตั๋วแดงไว้วันนี้อย่าเพิ่งเปิดเพราะว่าพรุ่งนี้มันตรงกับวันที่หนึ่งเราจะเห็นครับเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้าเราเนี่ยมันจะขึ้นในกิจกรรมนี่แหละฮะ มันจะขึ้นมันจะขึ้นในกิจกรรมว่าตัวเพิ่ม rate อ่ะมันคือตัวอะไรของเดือนต่อไปถ้ามันมีทัตสึมากิร่างสองนั่นหมายความว่ามันมาพร้อมกับอาวุธสามดาวถ้ามันมาแบบนั้นให้น้องรอสัปดาห์ที่สองหรือว่าเจอตัวแรงๆอะไรที่มันถูกใจแรงกว่าวัคซีนแมนอ่ะก็ ค่อยเก็บตัวแดงไว้สุ่มในสัปดาห์ที่สองก็ได้แต่ถ้าพรุ่งนี้ตัวไก่แจ้ สี่ตัวที่มันมาเพิ่ม rate ในเดือนธันวาเป็นไก่แจ้หมดก็ไม่ช้าไปที่จะมาเปิดวัคซีนแมนในตู้นี้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รอวันนี้ก่อนอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวแดงแต่ถ้าใครเปิดตัวแดงไปแล้วเปิดเลยคุณไม่เสียหายเพราะว่าวัคซีนแมนก็แบกทีมได้เหมือนกันนะไม่เชื่อลองใครเอาลองปู่บอมมาดิข่วนกระจุยฉีกเกงในกระจุยกระจายอะเนาะแต่สำหรับพี่พี่ดองไว้นะครับวันนี้ตั๋วแดงยังไม่ได้เอาอะไรถามว่าผ่านด่านผ่านวะผ่านด่านยังไงก็ฟูบุกี้เนาะแล้วก็พอเราเติมเงินเราก็จะได้บาคุโกมาครับก็เอาเป็นตัวคอในตอนนี้ทำให้ทีมของพี่รูปร่างหน้าตาในเลเวลยี่สิบห้าก็จะประมาณแบบนี้บาคุโกทำให้เกิดลูกไฟหกลูกใน turn แรกก็สามารถ ulti ได้ทั้งฟู ulti ได้ทั้งจีนอสทั้งราชาใต้ดินบอกเลยว่ากระจุยใครอยากเจอฮะเรามาดูอันดับพลังกันก่อนครับตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่ห้าสิบแปดของซาฟาพลังลบอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับอันดับหนึ่งไตเติ้ลชื่อคุ้นๆแต่ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่านะเล่นหกหนึ่งเจ็ดเล่นหกสองศูนย์มีทั้งฟูบุกี้เนี่ยมีหูหน้ากากหวานอันนี้สู้เขาไม่ได้แน่นอนเพื่อใครเริ่มต้นด้วยหน้ากากหวานแล้วก็มีฟูบุกิอ่ะนั่นหมายความว่าเขาได้เปิดก่อนแถมมีวัคซีนแมนด้วยโอ้โหร่างสองวัคซีนแมนโบแข็งโหดตึงอันตรายครับคนนี้โหดอยู่นะไม่รู้ว่ารู้จักเราหรือเปล่านะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะพี่เอ็มเล่นด้วย พี่เอ็มไปอยู่กิวใครอ่ะมาอยู่กิวน้องชายเดี๋ยวนี้ พี่เอ็ม โอ้แล้วก็บอกว่าเล่นชิวๆเป็นสายฟรีขี้โม้แล้ว คือเราทักพี่เอ็มบอกพี่เอ็มมาเล่นด้วยกันไหมหกสองศูนย์พี่ไปฟรีนะไม่ใช่ละ จัดเต็มแบบเบิ่มๆคือลือมากนะครับพี่ชายนะมินิท อาร์ เอส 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 อาร์ จำกัดนะครับหลายคนเนี่ยชื่อคุ้นมาเกกีกี้เรียบร้อย โดนเซตหย่อยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับกีกี้ตอนนี้เพิ่งออกจากคุกมาเกคุณด้วยนะขอโทษอีกครั้งแล้วกันหกหนึ่งเก้านะครับโดนแบนนะครับขอโทษที่บอกต่อไม่ทันเนาะว่าเราไม่ได้ไปแล้วบางคนอาจจะเติมไปแล้วด้วยนะถ้าไงเนี่ยถ้ายังมีโอกาสมาเล่นด้วยกันได้หกสองศูนย์ครับวันนี้เปิดวันแรกยังเปิดกว้างพี่เล่นยาวๆจริงๆเพราะว่าเติมเงินไปแล้วนะครับอ่ะวันนี้เรามาสุ่มนี่ดีกว่าเอาเลือกเอาชัยตัวเหลืองไม่ได้หวังอะไรอ่ะ เอาจักรพรรดิเด็กมาเป็นแบบตัวคอของทีมสองหน่อยก็แล้วกันนะ ตัวแดงยังไม่เปิด สุ่มไปเลย อัญเชิญกับตัวเหลือง ตัวเหลืองมีอยู่ห้าสิบใบ อันนี้เป็นอัญเชิญฟรีในวันนี้ครับ ไซตามะต่อยอุกกาบาตออกมาเป็นคามาคิวรี่อุ้ยเออเกลือแล้วเกลือเลยนะ เกลือไปก็ไม่ว่าอะไรกับตัวเหลือง แต่ตัวแดงที่ดองไว้ขอดีๆหน่อย แล้วเป้าหมายตัวต่อไปที่เล็งไว้นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์เนี้ยหกสองศูนย์ของพี่อ่ะ ยังคงเป็นลูกแก้วของฝั่งปีศาจอยู่ ที่อยากจะได้ในตู้ตัวม่วง ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วของด้วงอชูราคาบุโตะ ลูกแก้วของโบรอส ลูกแก้วของกงเคสึ สามตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดได้มาจะทำให้ ไอ ดี ของเราเฉิดฉายนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ทำเยอะๆในแต่ละวัน ตอนนี้แบกด้วยฟุไปก่อนนะ เพราะว่าพี่ไม่อยากซื้อ ไอ ดี ตอนแรกที่บอกน้องบอกว่าพี่จะซื้อ ไอ ดี มาเล่นนะ จะได้มีลูกแก้วแล้วก็มีอะไรทำจะได้มีคลิปอัพด้วยใช่ไหมมีคอนเทนต์เยอะปรากฏว่าเราก็ไม่อยากโดนแบนว่ะแล้วก็ไม่อยากเล่นช้าด้วยวันนี้ก็เลยไลฟ์สดแต่เช้าเลยเล่น ไอ ดี นี้นะฮะใช้ฟุกเป็นตัวแบกแล้วก็ทำคลิปไวหน่อยเพราะเดี๋ยวมีแจกโค้ดท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของเรานะเพียงบอกแค่ว่าขั้นเทพอะเติมแล้วมีดีอย่างไรนะฮะคอมเมนต์มาไว้แล้วพี่จะสุ่มแจกนะครับสุ่มแจกนี่ก็คือพักคัมภีร์มูลค่าสามสิบเก้าบาทเติมให้เข้า ไอ ดี เลยนักมายากล ไก่ ไก่แจ้กับตัวเหลืองเหมือนเอาไว้แบบปลด figure อะ คือตั้งแต่เรามีฟุเราก็ไม่ต้องการอะไรในตู้ตัวเหลืองอีกแล้วครับ จะบอกว่าจะเอาบาคุโกมันก็ได้ไปแล้วจากกิจกรรมการเติมเงินนะฮะออกไก่รัวๆต้องขอบคุณอามาเรียด้วยนะครับอามาเรียทำหน้าที่ในการขับ ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์นี้นะในเซิร์ฟเวอร์นี้ออกมาได้อะไร ได้ตัว N กับตัว R เอา SSR มาให้ภูมิใจหน่อยได้ไหมขอแค่เราพี่น้องควรร่วมมือกันก็สามารถพิชิตทุกสิ่ง เอ่อกลายเป็นราชาได้นี่มันฟุเคเกาไข่ ทุกเซิร์ฟเวอร์พี่ต้องมีภูริไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะออกไหมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นว่า rate ตัวแดงจะเป็นตัวอะไรถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวพี่เปิดเลยพรุ่งนี้ ขอให้ภูริไม่ออกก็แล้วกัน น้องๆสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างครับวันนี้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วก็ได้วัคซีนแมนร่างสองกัน roll ที่เท่าไหร่เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าได้ง่ายมากใช่ไหมในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้สมายแมนมาก็ดีปลด figure หมดละนอกจากแพ็คฟุบุกิ SSR ที่พี่เติมแล้วนะครับอาวุธพี่ไม่เอานะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้เล่นฟุยาวขนาดนั้นที่จะยอมเสียแปดร้อยสามสิบเก้าบาทบอกว่าพี่พี่ได้ตั๋วนี่นะครับตั๋วม่วงสิบอันเนี่ยเกลือน้อง สิบอันก็เกลือเละเทะ อ่ะนอกจากนี้พี่ยังเติมแพ็ค เอส อาร์ มูลค่าสามสิบเก้าบาทว่าแพ็คนี้ดีได้สิบตั๋วแดงแถมได้ตั๋วสร้างกิลด์แล้วเราก็สร้างกิลด์เรียบร้อยแล้วแล้วก็วันต่อมาจะมีตั๋วม่วง มีเพชรให้ด้วยถือว่าคุ้มมากๆกับแพ็คฟูบุกิอันนี้กิลที่สร้างครับเราอยู่อันดับที่สิบสองของเซิร์ฟเวอร์กิลเราชื่อ หกสองศูนย์ ตลอดไปครับกิวของพี่เองใครอยากเข้าเนี่ยก็ต้องเข้ากลุ่มแชท Facebook หน่อยนะใครเข้ากลุ่มแชท Facebook ให้ทักหาอามาเรียนะครับอามาเรียคือใครคือคนที่เอ่อเราเคยทิ้งเฟซเขาไว้อะมันมีอีกแพ็คหนึ่งที่เราต้องเติมถ้าเกิดเราเป็นเล่นเป็นสายเติมที่ไม่ใช่สายฟรีอีกแพ็คหนึ่งสำคัญมากนั่นคือแพ็คดูโฆษณาถ้างั้นทุกคนเนี่ยจะต้องหมุนกงล้อวันละเจ็ดรอบดูคนละโฆษณาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่ะมันถึงจะหมุนครบเพราะนั้นมันจะมีแพ็คหนึ่งครับที่ทำให้เราไม่ต้องดูโฆษณาไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยก็ว่าได้และแพ็คนั้นก็คือแพ็คนี้ครับมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่เราไม่ได้เติมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเพราะว่าเราเติมผ่านขั้นเทพแล้วพี่จะคำนวณให้ว่าเราใช้เงินในการเติมเท่าไหร่นะครับ ใช้หกแพ็คคูณสิบแปด เราใช้เงินขั้นเทพในการเติมเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเข้ารัวทันทีนะครับคือกดเติมปุ๊บเข้าทันทีนี่คือข้อดีกดรับไปเลย ตึงๆรัวๆเอาจริงขนาดไหนยังหาว่าพี่บิดอยู่ไหม น้องยังหาว่าพี่บิดอยู่ไหมกดรัวๆรัวๆเออรัวๆเลื่อนปืนเลื่อนปืนนี่เติมขนาดเนี้ยบิดไหมน้องหกสองศูนย์ตลอดไปวันนี้ยังจอยทันจอยมาเลยอยากให้เล่นกันเยอะๆมันยาวๆสนุกดีแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือถ้าเกิดว่าวันที่แปดของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าวันที่เซิร์ฟเวอร์หกร้อยยี่สิบเอ็ดเปิด ใครที่อยู่ top สามสิบอันดับแรกของเซิร์ฟเวอร์หกสองศูนย์พี่จะสุ่มแจกพระคัมภีร์สามเล่ม นะเพราะงั้นทำอันดับกันดีๆในเซิร์ฟเวอร์หกสองศูนย์มีกิจกรรมเยอะแยะครับเล่นบอกแล้วยาวๆสนุกแน่นอน มาเงินเราพร้อมแล้วเราเติมไปหนึ่งร้อยสิบบาทเมื่อสักครู่กดแพ็คนี้ไปเลยครับเติมถูกเติมเร็วเข้าทันทีขั้นเทพเท่านั้นเรียบร้อยแล้วก็ได้เพชรหนึ่งร้อยหกสิบมาใช้ด้วย เพชรทั้งมากมายใช้ยังไงหมดข้อดีของอันนี้คือเราไม่ต้องดูโฆษณาครับหมุนกงล้อได้เลยเนี่ยโฆษณาไม่ต้องเข้าได้อันที่ไม่ต้องการก็หมุนต่อ ข้อดีเป็นเดือนน่ะ มันมันจะประหยัดเวลาในการเล่นเยอะนะครับอ๋อพอพูดถึงเรื่องของการหมุนกงล้อเอาพวกนี้แล้วเนี่ย เห็นป่ะกดรับได้เลยนะครับอ่าตอนนี้ร้านรับเล่นเกมวันพั้นแมนพี่กลับมา run แล้วนะครับใครที่ไม่ว่างเล่นเกมวันพั้นแมนสามารถมาจ้างเล่นได้วันละสี่สิบบาทเอ่อเล่นโดยทีมงานของพี่ที่ไว้ใจได้นะครับสามารถทัก Facebook ได้ของอามาเรียเดี๋ยวขอทักทายน้องๆก่อนดีดี ดีดี บอสกี้มาแล้ว ไทยขอเยอะเซิร์ฟเนี้ย บอสกี้มาแล้ว กลัวคนไทยน้อยไม่ใช่หรอก ไทยเยอะไหมเนี่ยมีหลายคนไปก่อนนะจ๊ะสายฟรีครับเจอกับอะไรอินโดซีเนีย อินโดซีเนียมีวัคซีนแมนสองด้วยมาดูกันว่าเราจะสู้วัคซีนแมนสองได้ไหม มาดูการต่อสู้จะเป็นอย่างไรครับว่าฟูบุกิของเราจะโหดไหมฟูบุกิที่เติมมาได้ออกก่อนได้ออกก่อนแบบนี้สามารถฆ่าว่าไอ้วัคซีนแมนเขาได้นะวัคซีนแมนโบเหรอฮะโดนที่พายุคลั่งมีเพิ่ม damage จากบาคุโก บอมหายน้องไหวหรือเปล่าตัดอะตอมตัวเดียวทำอะไรทีมของฉันได้โดนยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้าให้ยู่น้องฟูบุกี้เดอะแบกบ้องสามพันห้าหายไปดิน้องไม่ตายด้วย พี่น็อตเบาไปป่ะ เล่นกีกี้หน้าแหกนะทำบอสหน้าแหกนะเมื่อสักครู่โอ้โหอย่างโหดตบอินโดนีเซียนไปแล้วเพื่อนชาวอินโดโดนราชากีกี้ผู้นี้สั่งสอนให้รู้สำนึกกันซะบ้างตบเกกีกี้วานทมินแกจะไหวเหรอเจอกับราชากีกี้ผู้นี้อย่างนั้นสินะจะมาตบเกกีกี้เหรอต้องโดนล่าก่อนเลยครับด้วยฟูบุกี้และเราออกก่อนสองตัวแบบนี้หมดทีมน้องชายมาแล้วขอฟูบุกี้ครับมี boost damage จากบาคุโกมันจะแรงๆหน่อยนะโบ โอ้โหหมดทีมครับเว้ย หมดทีมน้องชายฉีกเกงในไม่ได้เล่นเห็นแล้วยังว่าใครแรงกว่านะความจริงมันวัดกันไม่ได้เธอถามว่าฟูบุกี้กับวัคซีนแมนโบร่างสองใครแรงกว่าครับอยู่ที่คนออกก่อนเลยถ้าวัคซีนแมนโบออกก่อน damage อาจจะไม่เท่าแต่มันจะมีแม่ย่อท้อทำให้ยืนได้หลาย turn แต่ถ้าฟูบุกี้ออกก่อนสามารถฆ่าวัคซีนแมนได้ทันทีครับนี่นะความดีมันต่างกันนะพี่เลยไม่เอาวัคซีนไงเพราะว่าพี่มีฟูบุกี้และถ้าเกิดว่าเดือนหน้า เดือนธันวา มันมี rate เพิ่มของทัตสึมากิร่างสองมาพร้อมอูสามดาวเนี่ย เราทำไอดีพี่น้องเลยนะฟูบุกิกับทัตสึมากิน่ารักครับของคุณกี้คนเดียวนะน้องใจ มาเรามาแจกโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ opm December ยังไม่ทันธันวาเลยใช้ ยี่สิบสี่ opm December นะครับต่อไป Thanks Day ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นเพชรมีตั๋วเปิดการอัพดาวโค้ดที่สาม opm FIFA กดมาได้ตั๋วม่วงตอนนี้มีอยู่สามโค้ดที่ยังใช้ได้นะครับถ้าใครมีโค้ดอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมขั้นเทพดียังไงนะลุ้นรับรางวัลสามสิบเก้าพระคัมภีร์อ๋อสำหรับคนที่รอพระคัมภีร์พระคัมภีร์มาวันพรุ่งนี้นะครับมาตอนเลเวลสามสิบบิดก่อน